สวัสดีครับ มาพบกับช่องNa Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ OPPO F7 นะครับ ตัวนี้มีอาการแบตบวมนะครับผมแล้วก็ไม่เก็บไฟนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีการเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น OPPO F7 นะครับลำดับแรกเราก็ทำการนำเข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็นำเข็มนะครับ จิ้มถาดซิม ออกมาวางไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็ เอามาวางไว้ให้เป็นระเบียบนะครับผม ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการเปิดฝาหลังนะครับผมก็โดยการนำพลาสติกแผ่นบางๆนะครับ สอดลงไปใต้ฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำการเลาะเปิดได้เลยนะครับ อันนี้ฝาหลังก็จะแกะไม่ยากนะครับ เพราะว่าฝาหลังรุ่นนี้จะครอบไว้เฉยๆนะครับ พอเราทำการแกะฝาหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดฝาออกมาเลยนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ เพราะว่ามันจะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือติดกับฝาหลังอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาแกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ โดยการใช้แหนบนะครับ ดึงพลาสติกสีแดงนะครับผม หรือว่าลูกยางสีแดงนะครับ ดึงถอยหลังออกนะครับ ก็จะแกะตัวล็อกออกนะครับผม แล้วเราก็ใช้แหนบนะครับทำการแกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือออกนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นแบตของตัว OPPO F7 นะครับที่มีอาการบวมนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่เก็บไฟด้วยนะครับ อันนี้บวมเสียทรงเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปแกะแบตนะครับ เราก็ต้องเปิดฝาครอบเมนบอร์ดออกก่อนนะครับ โดยการไขน็อตนะครับออกทุกจุดเลยนะครับผม แล้วก็เอามาวางไว้ให้เป็นระเบียบนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับผม พอเราไขน็อตออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้เล็บนะครับ ก็แกะฝาครอบเมนบอร์ดออกได้นะครับตัวนี้ก็จะไม่แน่นนะครับ เขาครอบไว้เฉยๆนะครับ แล้วต่อไปเราก็มาแกะสายแพรแบตเตอรี่นะครับ แกะง้างออกก่อนนะครับ แล้วก็มา แกะแผ่นสติกเกอร์ที่ดึงแบตนะครับ รู้สึกว่า OPPO F7 ตัวนี้ก็คือหรือว่าเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็แบตมันบวม อันนี้เราก็แกะแบตออกก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบตก้อนเก่าที่บวมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำแบตก้อนใหม่นะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปทุกๆคลิปนะครับ ว่าเป็นแบตยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีมก.รองรับมาตรฐานนะครับผม แล้วเราก็มาใส่ให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ทำการรีดสติ๊กเกอร์นะครับ ที่แปะไว้กับตัวแบตให้เรียบร้อยนะครับ ให้เป็นระเบียบนะครับ พอเราจัดระเบียบแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่สายแพรแบตเตอรี่นะครับ ให้ลงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับ พอเราใส่สายแพรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลับนะครับ โดยการนำฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ มาครอบนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตกลับไปทุกจุดนะครับ อันนี้น็อตเราก็วางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะไขน็อตกลับนะครับ ข้อดีของการที่วางน็อตที่เป็นระเบียบนะครับ เวลาเราประกอบกลับเราจะรู้นะครับว่าน็อตตัวนี้เราถอดออกมาจากช่องไหนนะครับ เพราะว่าน็อตแต่ละตัวบางรุ่นนะครับ เขาจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็ล็อกใครล็อกมันนะครับ อันนี้พอเราไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ มาใส่กลับนะครับผมแล้วเราก็นำฝาครอบสายแพรสแกนลายนิ้วมือมาครอบกลับนะครับ ให้ลงล็อกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาหลังนะครับ อันนี้ก็กดฝาหลังให้ลงล็อกนะครับ เขาจะมีล็อกอยู่นะครับ เราก็ทำการใส่จากด้านบนลงไปก่อนนะครับผม แล้วก็ไล่กดให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็นำถาดซิมนะครับ ที่มีซิมอยู่ใส่กลับไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองทำการเทสเปิดเครื่องดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ